ถามย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่แบบว่าหมอเจษ
ครับ
fever ช่วงนั้น
ครับผม
อืมเป็นไงบ้าง
ก็ เอ่อจริงๆก็ รู้สึกอะไรเหรอคือคือ ดีใจอะครับอย่างอื่นคือดีใจเพราะว่า มันเป็นงาน หลังจากที่แบบผมไปผมไปผ่าตัดมาผมไปผ่าไปผ่าเข่ามา
อืม
แล้วก็เตรียมตัวไว้แล้วแหละว่าจะหยุดงานประมาณแบบ สองสามถึงสี่เดือนประมาณเนี้ยครับเพื่อให้เราเดินได้ปกติแล้วก็ ตอนที่มันไปผ่าเนี่ยก็ดันมาเจอช่วงโควิด
อืม
อีกมันก็เลยแบบเหมือนเราหายหน้าจากจอทีวีช่องวันไปนานมากๆเลยครับ เราก็ มันก็ต้องคิดดีๆว่าเรื่องเรื่องต่อไปแบบเรื่อง เรื่องที่มันจะออกไปหลังจากนั้นที่เราหายไปนานๆอ่ะ มันจะให้ผลดีกับเราแค่ไหนอะไรเงี้ยครับอืมแล้วพอมารับเชิญอ่ะจริงๆเราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นว่ามันจะแบบ ว่ามันจะคนจะชอบขนาดนั้นหรือว่ามันจะเป็น อะไรที่แบบ fever ขนาดที่ที่ที่เราได้รับมาครับแต่พอได้มามันก็รู้สึกดีครับมันก็รู้สึกแบบเออหรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรา เราไม่ได้คาดหวังเราเราไม่กดดันกับกับงานของเราเหมือน ก่อนๆที่แบบ เป็นเป็นแบบเล่นตั้งแต่แรกทั้งเรื่องอะไรเงี้ยมันมันจะมีความกดดันหรือว่าเราจะรู้สึกว่าเราแบกอะไรบางอย่างมาอะไรเงี้ย มันทำให้เราแบบ อาจจะ ทำงานสบายๆทำงานแบบไม่กดดันมัน มันดีกว่าหรือเปล่ามันก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งของผมเหมือนกัน
อืมเห็นว่าพี่ป้องนี่เป็นคนแบบว่าชักชวนด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับใช่ครับคือจริงๆสนิทกันอยู่แล้วแหละแล้วแล้วเหมือนพี่เจียวัฒนาที่เขียนบทอะแล้วก็ทีมงานเขาอยากได้เราพี่ป้องก็เป็นแบบเหมือนเหมือน เหมือนส่วนหนึ่งใช่เหมือนส่วนหนึ่งที่โอเคเดี๋ยวเขาก็บอกที่กองว่าเดี๋ยวจัดการให้ แล้วก็ก็เลยแบบมาบอกผมว่าแบบเออเดี๋ยวจะมีเรื่องนี้เขาจะติดต่อมาแล้วเขาก็บอกว่าประมาณว่าแบบ พี่ว่าบทมันดีนะ
อืม
ถ้าเกิดแบบรับได้ก็ก็ก็ลองดูลองอ่านดูอะไรเงี้ยอืม
แต่เจษเป็นคนที่เวลาเล่นละครอะจะเป็นตัวแย่งซีนตลอดเลยอะแบบเขาจอมขโมยซีนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบย้อนไปตอนพิศวาสก็แบบบทพิเชษก็แบบอันนี้มาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> ครับ อ่า อืมอืมอืม
พอมาเรื่องเนี้ยมารับเชิญก็แบบแย่งซีนมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ผมว่ามันมันเป็นมันเป็นองค์ประกอบของบทแหละครับที่เราอ่านแล้วเรารู้อะว่าตัวละครตัวเนี้ยมัน มันมีผลยังไงกับเรื่องอ่ะแล้วมันจะทำให้คนดูรู้สึกอะไรกับเรื่องรู้สึกยังไงกับตัวละครตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราเราก็พยายาม เลือกด้วยแหละในบทที่เรารู้สึกว่าเออถ้าถ้า ถ้าเราออกไปแล้วแล้วมันจะเป็นจุดสนใจหรือว่าคนจะชอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับแต่ว่าถ้าในการแสดงแล้วเราก็ทำหน้าที่ของตัวละคร ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวละครหมดมันมันเป็นผลซึ่งกันและกันหมด ซึ่งถ้าเกิดแบบ เราก็ต้องขอบคุณพี่ๆคนอื่นด้วยครับเพราะว่า อย่างพี่ป้องเงี้ยเขา เขาเล่นมาทั้งเรื่องใช่ไหมแล้วแล้วอย่างพี่กบหรือว่าอย่างพี่โดนัทอย่างพี่ดอมทุกคนทำหน้าที่ของทุกคนหมดแล้วเขาทำได้อย่างดีมากๆจนทำให้ตัวละครที่ ที่หมอเจตที่มันออกมาตอนหลังเนี่ยมัน มันมีคุณค่าและคนคนชอบ เหตุผลหลักๆเลยผมว่ามันมาจากตัวละครก่อนก่อนหน้านั้นที่ดำเนินเรื่องมาแล้วคนเชื่อ
เคมีกับพี่กบก็ดีมากจนคนเชียร์ว่าแบบขอเต็มเต็มสักเรื่องได้ไหมอะไรอย่างงี้
ครับเห็นอยู่ฮะเห็นอยู่เห็นอยู่ครับผม
เออเออ
ดีครับก็จริงๆเราทำงานกับคนที่เก่งมากๆแบบเนี้ยมันง่ายอยู่แล้วอ่ะอืม
มีไหมคะมีโอกาสจะได้เห็นด้วยกันสักเต็มเต็มเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้อยู่ที่ผมมาเสียเนี่ย <laughs> มันอยู่ที่แล้วแต่แบบช่องเขาจะเห็นสมควรนะครับ
อืม
อืม
ตอนที่เราแบบแอบไปเช็ค feedback ตัวเองในทวิตเตอร์ป่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างแบบสาวๆเขาบอกเคมีบ้าง
มีดูมีดูครับ ก็ก็ดีใจครับดีใจมันก็เหมือนโอ้ ที่เป็น fever ขนาดนี้มันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราเล่นนะมันก็แล้วแต่ช่วงจังหวะโอกาสและเวลาหรือว่าแล้วแต่ดวงด้วยครับใช่เรา มันก็ตั้งแต่เอ่อพิศวาสมา ก็เพิ่งจะมาครั้งเนี้ยแหละที่แบบมันเป็นแบบ ที่คนคนหมู่มากจริงๆอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่คนแบบกลุ่มละครช่องวันหรือว่ากลุ่มแฟนคลับเราที่ที่แบบทวิตเตอร์หรือว่า เป็น fever อย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบคนนอกด้วยที่แบบ เราไม่รู้ไม่เคยเห็นว่าเขาเป็นใครหรือว่าเราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ครับ
แล้วเรื่องต่อไปล่ะ
ครับ
ผลงานเรื่องต่อไป
ก็มีอีกสองเรื่องจะเปิดครับแต่ว่ายัง บอกไม่ได้ทั้งสองเรื่องเลยว่าเล่นกับใครหรือว่าอะไรยังไง
อืมเขาบอกว่าจะเป็น big surprise เซอร์ไพรส์มากอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ่าใช่ครับเรื่องหนึ่งเรา เซอร์ไพรส์หมายถึงว่า เอ่อ นักแสดงร่วมดีกว่า
อืม
ที่แบบอ่ะไม่เคยร่วมงานกับช่องวันหลายๆคนเลย
อืม
ใช่ครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ที่ที่ค่อนข้างจะ ร่วมสมัย
อืม
แล้วก็ ผมว่าเหมาะกับช่วงนี้นะเหมาะกับช่วงที่คนกำลังแบบรู้สึกว่า เออเจอปัญหาใช่ไหมเรื่องแบบโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องการจะแก้ปัญหาหรือว่าคนที่ล้มคนที่ ยังต้องการจะตะเกียกตะกายกลับมามันมันมีหลายช่องทางมากที่จะทำให้คนแบบนั้นน่ะหรือว่าคนที่เขารู้สึกแย่ เลือกผิดทาง อะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นเรื่องของ คนคนคนหนึ่งที่พยายามจะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีช่องทางมากมายเขาอาจจะเดินผิดเดินถูกก็แล้วแต่
อันนี้เป็นแบบพล็อตขึ้นมาใหม่เลยป่ะคะ
ใช่ครับเป็นพล็อตใหม่
ตื่นเต้นไหมกับการที่จะแบบได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆหรือแบบว่าเนื้อเรื่องใหม่ๆที่เราแบบยังไม่เคยเล่นมาก่อน
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นผมผมมองว่าละครเป็นสิ่งที่นำเสนอ มุมมุมหนึ่งให้คนดูได้เห็นว่ามันมีมุมนี้ด้วยนะ มีมุมที่คุณควรจะระวังหรือว่ามีมุมควรที่คุณควรจะจะเข้าไปถึงมัน เพราะว่าจริงๆแล้วละครมัน reference มันมาจากชีวิตจริงหมดนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เรานำเสนอได้มากแค่ไหนอ่ะคนมันจะเหมือน ผมว่ามันมันเหมือนมันจะมีบทเรียนแล้วก็จะมี เอ่อบทเรียนที่คุณไม่ต้องไม่ต้องไป ลงไปเสียหายกับมันก็ได้อะคุณเอาบทเรียนจากละครที่ที่เราพยายามจะสื่อออกไปอะ ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันคุณได้
อืมอย่างเมื่อกี้เจษบอกว่าพอตอนไปรับเชิญอะเราไม่กดดันเท่ากับการที่เราแบบว่ารับเต็มเต็มเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่า
เออเออแล้วหลังจากเนี้ยเราจะมีการวิธีที่ทำให้เรารู้สึกว่าการเล่นละครมันจะแบบสบายมันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องคิดอย่างนั้นนะครับใช่เราก็ต้องรู้สึกรู้สึกแบบแค่เราไปทำงานอะเราเราอย่าไปคิดว่า เราเป็น พระเอกเราเป็นพระรองเราเป็นตัวร้ายหรือเราเป็นอะไรเราแค่ทำหน้าที่ของตัวละครเราไปแล้ว ผมว่าถ้าเกิดเราตั้งใจกับงานแค่หน้าที่ของตัวละครอะ direction ของละครและบทละครมันจะพาเราไปในทางที่ถูกต้องเอง
เกิดการคาดหวังบ้างไหม คาดหวังที่แบบ feedback ที่จะตามมาเพราะอาจจะเรื่องนี้เล่นแบบดีมาก feedback ดีมากเรื่องต่อไปเราจะมีการคาดหวังหรืออะไรเงี้ยขึ้นมามากแค่ไหน
อ่าอ่าอ่า มันก็ต้องมีอยู่ลึกอยู่ลึกๆอยู่แล้วครับแต่เราต้องพยายามไม่คิดถึงมันนะเพราะว่าถ้าเราไปคิดถึงมันเราจะมีความกดดันตัวเองว่าแบบเวลาเล่นไปมันจะมีความคิดอย่างอื่นนอกเหนือจากความคิดของตัวละครว่าแบบ เออเล่นแบบนี้คนจะชอบไหมวะหรือว่า แบบคนจะ รู้สึก เอ่อผิดหวังไหมนะหรือว่าคนจะติดภาพจากเรื่องที่แล้วมาเราต้องเล่นยังไงเราต้องเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะผมว่ามันจะเป็นการไม่เคารพต่อ ต่องานของเราณปัจจุบันนะ
เอ๊ะถามช่วงนี้
ครับ
คนทักว่าดูดีขึ้นมันต้องมีวิธีดูแลตัวเองวะ
อ๋อ ผมผอมลงครับจริงๆมันจะมาจากผ่าตัดใช่ใช่แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย
เพราะว่าไปผ่า อืม
จริงๆไม่ได้ออกกำลังกายมันคือตัวผอมแต่หมายถึงว่าผ่าตัดก็คือผมเป็นคนกินน้อยอยู่แล้วอะ
อืม
และธรรมดาที่เราแบบอาจจะ ตัวอ้วนกว่านี้อะหรือว่าอาจจะน้ำหนักมากกว่านี้คือ คือผมอยู่กองไงเราก็กินปกติแต่ว่าเวลาเราแบบพักรักษาตัวอยู่บ้านหรือว่าตอนอยู่โรงพยาบาล ผมก็ก็กินแค่ที่เขาให้กินนะครับ <laughs> ใช่คือผมไม่ใช่คนกินจุกจิกอะ
อ่า
ไม่ได้อยากกินนู่นกินนั่นกินนี่ผมก็ก็กินแค่พออิ่มแล้วก็พออะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยผอมลงเองครับไม่ได้ตั้งใจ
อ่าไม่ได้แบบดูแลอะไรตรงไหนเป็นเพิ่มเป็นพิเศษ
คือถ้าดูแลก็คือจะดูแลว่า เราเราเราดูแลเรื่องการแบบเราจะพยายามกินไม่เยอะอยู่แล้วอะเป็นปกติคือผมจะเป็นคนกินแค่พออิ่ม แล้วก็ แล้วก็พอแค่เนี้ยครับใช่จนจนกลายเป็นว่าตอนผ่าตัดเนี่ยมันทำให้เรากินน้อยกว่าเดิมไปอีกอะใช่มันก็เลยลงไปเอง
แล้วที่บอกว่าจะพัก ได้พักบ้างหรือยัง ที่บอกว่าหลังผ่าตัดแล้วก็แบบเออว่ามีแผนอยากพักสามสี่เดือนอะไรเงี้ยได้พักปะ
หมายถึง พักพักครับพักยาวกว่าสามสี่เดือนอีกครับ
พักอ่า
เพราะว่าพักพักเสร็จปุ๊บอะผมได้ถ่ายเนี่ยผมได้ถ่ายอุ้มรักเกมลวงอะประมาณแค่สี่คิวเองนะ แล้วผมก็เจอโควิดเลย
อ่า
คือผมผมผมพักจริงๆแล้วผมพักตั้งแต่ ธันวาปีที่แล้วอะ แล้วผมเพิ่งมาทำงานจริงๆอะ โอ้โห ประมาณหกเดือนนะครับน่าจะประมาณมีนาพฤษภามิถุนามิถุนาครับ ใช่
ถือว่านาน
นานมากครับคือจริงๆกะไว้ว่าแบบ บอกบอกที่ค่ายไว้แล้วแหละว่าเออ กุมภาน่าจะพร้อม อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพอกุมภาเสร็จปั๊บมันโควิดพอดีเลยไง แล้วก็เลยแบบยาวเลยแล้วอุ้มรักเกมลวงก็มาทีหลังครับจริงๆไม่ไม่ไม่ได้มีแผนเรื่องนี้ไว้ แผนเรื่องนี้คือแผนที่จะเปิดคือเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้แหละ
อ่า
คือจะเปิดตอนกุมภาแล้วมันก็ถูกเลื่อนไปแต่อุ้มอุ้มรักเกมลวงอะถ่ายไปแล้วเลยทำให้ในช่วงโควิดเนี่ยก็ยังต้องถ่ายทำอยู่ ก็เลยแบบ มันมาแทรกที่หลังแล้วมัน จังหวะมันมาแล้วมันได้พอดีอะไรเงี้ย
แล้วเรื่องนี้จะเปิดเมื่อไหร่
น่าจะ อีกเดือนหน้าน่าจะเปิดแล้วครับเดือนหน้าน่าจะเปิดแล้ว
ก็รอดูว้าวแน่นอน
ใช่ ครับ
โอเคค่ะ คุยเรื่องความรักซะหน่อย อ๋อ
อ๋อครับผม
<laughs> อ๋อแบบว่า
ทุกที่ต้องมีฮะ
เออเออต้องมีนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ดีครับดีดีตอนตอนนี้เป็นช่วงว่างนะ เพราะว่าเขาก็ว่างเราก็ว่างช่วงที่แบบเขาทำงานมันก็ไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ย อืม ก็เจอกันบ่อยขึ้นพยายามหาเวลาเจอกัน
อืมพอการได้เจอกันบ่อยมันช่วยในเรื่องความสัมพันธ์แบบอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าแบบ
ผมว่ามันเป็นสองแบบครับการที่เราไม่ได้เจอกันมันก็ช่วยในเรื่องความสัมพันธ์ของการที่แบบ บางทีเราไม่มีเวลาให้กันอะ เราจะปรับ ให้เรา โอเคกันยังไงหมายถึงว่าเข้าใจกันได้ยังไงผมว่ามันก็ดีนะในช่วงที่แบบอ่ะสมมติไม่มีเวลาหรือว่าช่วงที่ เราเดินไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ผ่าตัดมาอย่างเงี้ย มัน มันก็ต้องปรับจูนกันไปคือผมว่าถ้ามันเป็นช่วงที่ดีไปหมดอ่ะหมายถึงว่ามีเวลาให้กันทั้งปีอย่างเงี้ย มันวันไหนที่มันไปเจอช่วงที่มันไม่มีเวลา เราก็ต้องมานั่งเริ่มกันใหม่ว่าเราจะต้องอยู่กับช่วงเวลานั้นยังไงถูกไหม การที่เราเจอแบบหลายๆช่วงที่มันต่างๆกันแล้วก็โอเคมันก็มันก็มีแบบไม่เข้าใจกันในตอนแรกๆว่าแบบเอ้ยทำไมไม่หาเวลามาเจอกันหรือว่าทำไมนู่นนั่นนี่ไม่ว่างว่างไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเราทั้งสองคนถูกไหมครับ มันมันก็เลยต้องต้องเออโอเคก็เข้าใจกันแล้วก็ปรับจูนกันได้ คราวเนี้ยต่อไปนี้มันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะอยู่ได้ทุกช่วงแหละทั้งช่วงที่แบบเออมีเวลาทั้งช่วงที่แบบไม่มีเวลาทั้งช่วงที่เข้าใจกันและไม่เข้าใจกันมันก็มันก็มีอะไรมาทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
เหมือนได้เรียนรู้กันในแบบช่วงนี้ช่วงนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืมเขาแบบเพราะเราพอพอจากเราจะเห็นแบบจากเพื่อนจากที่เป็นแฟนจิ้นแล้วพอมาเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
ครับ
เขาความน่ารักของวิวเขาเป็นยังไง เรารู้สึกอืมอืมจากที่แบบเราเจอเขาตั้งแต่ตอนแบบเป็นเพื่อนร่วมงานมาเป็นเพื่อนแล้วแบบที่เป็นแฟนจิ้นตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ความน่ารักเหรอ มันไม่เหมือนกันเลยครับมันมันมันคือ
อืม
คือคือคนเป็นแฟนกันน่ะคนคบกันน่ะมัน มันมีอะไรมากกว่าการที่เรา เห็นเขาในมุมของเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนอยู่แล้วอะอืมมันก็มีมุมที่เราไม่เคยเจอหรือมุมที่เราเจอแล้วเรา แล้วเรา แล้วเรารู้สึกแปลกใจอะไรอย่างเงี้ย
พอจะเล่าได้ไหม
มันก็ ถ้าให้เล่าเป็นจุดๆก็ มันก็จะมีความความคาดหวังแล้วกันในตัวของ ฝั่งตรงข้ามมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเมื่อก่อนเราเราเจอเพื่อนร่วมงานเราก็ไม่ต้องคาดหวังถูกไหมครับว่าแบบเขาจะเป็นคนยังไงเขาจะทำตัวยังไงเขาจะ มี react ต่อสิ่งต่างๆยังไงแต่พอเป็นแฟนกันมันก็คาดหวัง เราก็คาดหวังให้เขารู้สึกกับสิ่งนี้อย่างนี้ เขาก็คาดหวังให้เรารู้สึกกับสิ่งนี้อย่างนี้รู้สึกกับเขาแบบนี้รู้สึกกับตัวเองรู้สึกกับอะไรต่างๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย พอ พอมันมันเป็นอย่างเงี้ยมันมันก็ บางทีมันก็ต้องปรับจูนกันในเรื่องของความพอดี ว่าแบบการคาดหวังในตัวคนอื่น ที่มันที่มันเกินไปกว่าสิ่งที่เขาเป็นอ่ะ มันก็บางทีมันก็สร้างความลำบากใจให้แต่ละฝ่ายเหมือนกันเราก็ต้องเข้าใจเขาเขาก็ต้องเข้าใจเรามันก็ต้องปรับกันใช่ครับ
ต่อจากเมื่อกี้ที่ว่าความรักครั้งเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบดีขึ้นยังไง
เราก็พยายามเข้าใจ ในเพศตรงข้ามและในคนตรงข้ามที่มันไม่เหมือนกัน โตมาไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย เราก็ เป็นพยายามเข้าใจเพศตรงข้ามมากขึ้น พอเราพยายามเข้าใจคนอื่นมันทำให้เรา เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนดีขึ้นเองครับ ใช่เพราะว่า มันยากนะพี่มันพูดง่ายอ่ะ มันพูดง่ายการพยายามเข้าใจคนอื่นแล้วก็พยายามพยายาม ปรับความคิดตัวเองให้ อยู่กับคนอื่นได้ ผมว่ามันยากนะเพราะว่าเราเราก็รู้สึกภูมิใจในตัวเราเองว่า เราโตมาแบบเนี้ย เราก็คงเก่งแหละ ที่เราโตมาแบบนี้เราเราอยู่ได้แบบทุกวันนี้เรามีความสุขแบบทุกวันนี้โดยที่เราไม่ลำบากโดยที่คนก็เรามันก็มีคนที่ชื่นชมเราในอาชีพการงานที่เราทำ แต่พอ เรามันมีคนที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มันก็ยากที่เราจะแบบลดทิฐิตัวเองลง แล้วก็พยายามเข้าใจอีกคนหนึ่งพอเราทำได้เราก็รู้สึกว่าเออ มันมันเราก็รู้สึกดีกับตัวเองว่าแบบ เออเราเราเราดีจังที่แบบ พยายามเปลี่ยนอะไรตัวเองพยายามลดอะไรของตัวเองให้คนอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งซึ่งมันมีแบบตัวอย่างไหมหรือแบบบางอย่างที่แบบเขาแบบเออ อาจจะขอให้เราเปลี่ยนแล้วเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนแบบชี้
มีครับมีครับเอ่อผมว่าดีขึ้นไหม
อะไร
ผมไม่รู้ว่าดีขึ้นไหมหรือเปล่านะ
อืม
แต่หมายถึงว่ามันดีกับความสัมพันธ์นะ คือเขาจะเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบเอ่อ detail detail เยอะ
อืม
ไม่รู้ว่าเยอะเยอะสำหรับผู้หญิงหรือเปล่าแต่เยอะสำหรับผมอะเพราะผมเป็นผู้ชายไงแล้วผมเป็นผู้ชายผู้ชายมันจะมีผู้ชายหลาย type ใช่ไหมครับ มันจะมีผู้ชายที่ type แบบ ผู้ชายผู้ชายอะมันจะมีความเป็นผู้หญิงอยู่ในตัวมีแบบเรื่อง เป็น detail เยอะๆก็จะมีเหมือนกันซึ่งสดของผมไม่มีเลย
อืม
ถ้าอันนั้นคือศูนย์นะผมร้อย
อืม
เป็นผู้ชายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ ไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่สำคัญช่างมัน
อืม
แต่เขาก็จะเป็นคนแบบเหมือนอารมณ์อย่างเรื่องง่ายๆเอ่อตื่นมา อาบน้ำออกจากบ้าน ก็ออกจากบ้านบอกหน่อยถึงก็บอกหน่อย เอ่อ เริ่มทำงานบอกหน่อย ซึ่งช่วงแรกๆก็จะมีทะเลาะกัน อยู่อยู่บ่อยเหมือนกันเพราะผมก็จะลืมไงพี่
อืม
มันไม่ใช่ชีวิตผมอ่ะก็ผมจะมานั่งแบบ บอกอะไรใครพ่อแม่ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมไปไหนว่าผมทำงานแล้วว่าผมจะกลับบ้านแล้ว มันก็ยากนะ แล้ว คือเราก็ไม่เข้าใจอะในตอนแรกๆเราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมต้องมีปัญหาวะทำไมต้องทะเลาะกันเรื่องแบบนี้มัน เอ้าแล้วมันไม่ใช่ความผิดเรานี่หว่าที่เราไม่บอก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว ผมรู้สึกว่า ปัญหามันแก้ไม่ได้ครับ ปัญหาความต้องการของของเขา และความต้องการของเราที่มันไม่ตรงกันมันแก้ไม่ได้ แล้วผมก็ไม่อยากทนอยู่กับการที่เราจะต้องมีนั่งมีปัญหาแต่ว่า ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ถึงขนาดที่ว่าต้องมาเลิกกันหรือว่าต้องมาทะเลาะกันทุกวันอะไรเงี้ย ผมก็เลยพยายามคิดถึงข้อดี ของการที่คนเราอยากจะรับรู้ว่าอีกคนนึงทำอะไรอยู่ แล้วเราก็รู้สึกว่า เขาคงสบายใจอะ คงสบายใจ ว่าเราไปไหนทำอะไรอยู่ตรงไหน จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดเองว่าเราเป็นยังไงหรือว่าเราถึงหรือยังเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เราก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองครับเพื่อให้เขาสบายใจ เพราะว่าถ้าวันไหนที่โอเคถ้าสมมุติว่าเราไม่บอกเขาไม่สบายใจ เขาไม่สบายใจแล้ว เขาก็ต้องมานั่งตามจิกเรา ว่าแบบถึงหรือยังถึงหรือยังถึงแล้วทำไมไม่บอกถึงแล้วทำไมไม่บอก เราก็จะหงุดหงิด
อืม
ที่มีคนมาจิกเราว่าผมก็ไม่ชอบให้คนมานั่งวุ่นวายมานั่งจิกอะไรเงี้ย เราก็พยายามทำจนจนเราชินอะ
อ่า
มันก็มันก็ดีขึ้นนะครับ มันก็ไม่มีปัญหากันแล้ว แล้วมันก็ทำให้ เขาสบายใจแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็สบายใจเราด้วยนะ บางที ในแบบ เวลาที่เขาคือเขาเป็นคนทำแบบทำแบบนี้ประจำอยู่แล้วอะว่าเวลาไปไหนเขาจะบอกออกเขาจะบอกถึงเขาจะบอกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จริงเราก็ไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงเขาว่าแบบถึงหรือยังเขาเป็นผู้หญิงอะไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงว่าอยู่กับใครทำอะไรเขาก็บอกเราตลอดเวลา แล้วเราขอแค่นั้น แล้วเขาก็ขอเราแค่นั้น ซึ่งผมพอมาคิดตอนหลังแล้วผมรู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเราหรอก แล้วพอมันทำได้มันก็เรื่องที่มันต้องเป็นน่าเป็นห่วง มันก็ลดลงไปอีกเรื่องหนึ่งอะครับ ใช่
มี plan ร่วมกันหรือยัง plan อนาคตหรือ plan ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยปะมันเริ่มหรือยัง
ไม่ได้ยังไม่ได้คิดเลยครับ
อืม
ผมผมคิดไว้คร่าวๆนะ แต่ไม่ได้แบบ plan ร่วมกันอะ ผมคิดในส่วนของผมว่าแบบมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็ผมคงอยู่แบบอยู่แบบไม่หวือหวาอยู่แบบ อะไรทั่วไปอยู่แบบ คนธรรมดาครับใช่
อืม
เออแต่ไม่ได้คิดอะไรละเอียดว่าแบบต้องอยู่ยังไงต้องมีอะไรยังไงไม่ไม่ไม่ได้คิดเลยครับ
อืม แต่แบบถ้าถามตัวเราอะอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่เราแบบมีคิดปะ
ผมไม่กล้าคิด
อืม
ว่าต้องอายุเท่าไหร่ เพราะว่าผมกลัวว่าในถึงตอนอายุตอนนั้นแล้วผมจะไม่ ไม่อยากแต่งหรือว่า ยังไม่ใช่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันจะเป็นการที่เราแบบเหมือนขีด deadline ตัวเองอะไรไม่รู้พี่
อืมอืม
ซึ่งปัจจุบันเราก็ไม่ได้ทำงานแบบเราไม่ได้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่อะ เราก็ยังทำทำงานถ่ายละครเราก็ยังรอโอกาสที่มันจะเข้ามา มันไม่เหมือนว่าเราทำงานบริษัทว่าโอเคเดือนนี้เราได้เงินสามหมื่นนะเดือนต่อไปจะได้เงินหกหมื่นถูกไหม ต่อไปเก้าหมื่นปีหนึ่งเราจะได้เงิน สามแสน สามแสนหก มันก็ plan ได้ไงพี่ แต่ปัจจุบันปัจจุบันนี้เราเหมือนเรารอโอกาส อยู่ตลอด เราพยายามเราก็อยากจะ พัฒนาขึ้นดีขึ้นได้โอกาสที่ดีขึ้น แล้วเราเรามันก็จะ plan อะไรยากนะผมว่ากับกับเรื่องของชีวิตคู่หรือว่าเรื่องของการลงเอยอะไรสักอย่าง เพราะว่าสิ่งสองอย่างนี้ผมว่ามันก็เชื่อมโยงกันโดยที่ มันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากชีวิตของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไป วงการบันเทิงมันมันมันเชื่อมโยงกับชีวิตส่วนตัวครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ มันอาจจะถึงจุดถ้าถ้าถ้ามันจะต้องเป็นชีวิตคู่มันอาจจะถึงจุดที่แบบผมไม่คาดหวังแล้วอะ หรือว่า ผมไปให้ความสนใจกับอย่างชีวิตคู่มากกว่า งานในวงการบันเทิงแล้วอะ
อืม
เออน่าจะอะไรประมาณนั้นครับ
อืมคืออาจจะแบบงานตรงเนี้ยมันไม่ได้
ต้องมั่นคงแล้ว ซึ่งมันไม่มีทางมั่นคงพี่
อืม
งานในวงการบันเทิง
เนาะ
เราเราต้องมี mindset อีกแบบหนึ่งก่อน เราถึงจะโอเค เราจะแต่งงาน
อืม
ผมว่าเราต้องมี mindset อีกแบบหนึ่งก่อนว่า เราจะอยู่ยังไง อืมเราไม่ต้องคือปัจจุบันนี้มันอาจจะมีช่วงแบบโหว่างว่ะไม่มีงานโหช่วงนี้เหนื่อยจังเลยว่ะ มันไม่แน่นอนนะครับแล้ววันไหนที่มันไม่แน่นอนผมก็ไม่รู้สึกผมก็รู้สึกว่าตัวเราเองมันยังไม่แน่นอนเลยแล้วเราจะไปทำอะไรให้มันจะไปคอมมิตตัวเองให้มันแน่นอนว่าในอีกสามปีเราจะแต่งงาน ได้ยังไง อืม ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
โอเคครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ครับโอเค